ตำแบบบ้านเฮาพี่น้อง มีมะเขือเล่น มีมะเขือ มีมะถั่วเนาะ ตำแบบบ้านเฮา มาเด้อ มาเด้อ กินนำข้อยเด้อเนี่ย น่าแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ กินนำพวกข้อยเด้อ รวมกันอาจจะเป็นอันนี้ มา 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 น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง ปิ้งเอาได้นี่นะ ปิ้งสะท้าน มา มาพี่น้อง ตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่ง กับอันนั้น ปิ้งปลาน้ำคานพี่น้อง ก็ปิ้งเอา อันนี้ก็ของข้อย ข้อยนี่ความเผ็ดบ่หาเว้าพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แล้วก็กับอันนั้น ปิ้งปลาน้ำคานพี่น้อง ก็ปิ้งเอา น่าแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ กินนำพวกข้อยเด้อ รวมกันอาจจะเป็นอันนี้ มา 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 มะเขืออันนั้น ปิ้งปลา ปิ้งปลาน้ำคานเด้อพี่น้อง ข้อยแม่นไทยเสีย น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง ปิ้งเอาได้นี่นะ ปิ้งสะท้าน น่าแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ กินนำพวกข้อยเด้อ รวมกันอาจจะเป็นอันนี้ มา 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 มาพี่น้อง ตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่ง น่าแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ กินนำพวกข้อยเด้อ รวมกันอาจจะเป็นอันนี้ มา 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 มาเด้อ มาเด้อ กินนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กินข้าวสวยเนาะ ข้าวสวยเด้อพี่น้อง ผักครับ มีมะเขือพูเด้ มีมะเขือเด้เนาะ เพราะว่าเอาใส่แล้วบ่พอหั้นนะ แซ่บ แซ่บพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินตำมะฮุ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยตำมะฮุ่งกินได้นี่นะ มา มา แอบเข้าข้อยอยู่พุ้น <laughs> ອັນນີ້ກໍຕຳໝາກຫຸ່ງຂອງຜົວຂ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແມ່ເປັນຕາແຊບຢູ່ບໍ່? ເພາະວ່າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝາກເຜັດໃຫ້ລາວຫັ້ນນະ ມີແຕ່ໝາກເລັ່ນ. ອັນນີ້ຕຳໝາກຫຸ່ງຜົວຂ້ອຍ. ອັນນີ້ນຳຜັກກັບມີໝາກຖົ່ວສວນຫຼັງບ້ານເນາະ ສວນອ້າຍແຫຼຫຼັງບ້ານ. ເງິນເດີ. ອັນນີ້ປີ້ງປານ້ຳຄານເດີ ອັນນີ້ເດີ. ແອບເຂົ້າຂ້ອຍຢູ່ພຸ້ນ. ມາເດີ ມາເດີ ກິນນຳຂ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຜູ້ໃດທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າສວຍເນາະ ເຂົ້າສວຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເບິ່ງກໍຄລິກໄລໃຫ້ແດ່ເດີ. ໂອເຄ ຂອບໃຈ ໂອເຄ ບາຍ.
ໜ້າແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມາເດີ ກິນນຳພວກຂ້ອຍເດີ. ລວມກັນອາດຈະເປັນອັນນີ້. ມາ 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 ພວກຂ້ອຍເຮັດເຂົ້າສວຍກິນ. ມາ ມາກິນນຳພວກຂ້ອຍ. ຂອງຜົວຂ້ອຍກໍແຊບເຕີບ ແຕ່ວ່າຫາບໍ່ມີໝາກເຜັດ. ຂອງຜົວຂ້ອຍບໍ່ມີໝາກເຜັດ. ຂອງຜົວຂ້ອຍບໍ່ມີໝາກເຜັດ. ອັນນີ້ຕຳໝາກຫຸ່ງຜົວຂ້ອຍ. ອັນນີ້ນຳຜັກກັບມີໝາກຖົ່ວສວນຫຼັງບ້ານເນາະ ສວນອ້າຍແຫຼຫຼັງບ້ານ. ອັນນີ້ຂອງຂ້ອຍມີໝາກເຜັດ. ມາເດີ ກິນນຳຂ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຜູ້ໃດກັບອັນນະ ປີ້ງປານ້ຳຄານພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍປີ້ງເອົາ. ມາເດີ ມາເດີ ກິນນຳຂ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຜູ້ໃດທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າສວຍເນາະ ເຂົ້າສວຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຂອງຂ້ອຍ. ຂ້ອຍນີ້ຄວາມເຜັດບໍ່ຫາເວົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ. ແລ້ວກໍກັບອັນນະ ປີ້ງປານ້ຳຄານພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍປີ້ງເອົາ. ມະເຂືອເພາະບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງນີ້. ມະເຂືອອັນນັ້ນ ປີ້ງປາ ປີ້ງປານ້ຳຄານເດີພີ່ນ້ອງ. ຂ້ອຍແມ່ນໄທເສຍ. ມາເດີ ມາເດີ ກິນນຳຂ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຜູ້ໃດທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າສວຍເນາະ ເຂົ້າສວຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຜັກກັບ ມີໝາກຖົ່ວພູແດ່ ມີໝາກເຂືອແດ່ເນາະ ເພາະວ່າເອົາໃສ່ແລ້ວບໍ່ພໍຫັ້ນນາ.
ເບິ່ງກໍຄລິກໄລໃຫ້ແດ່ເດີ. ໂອເຄ ຂອບໃຈ ໂອເຄ ບາຍ.
มะเขืออันนั้น ปิ้งปลา ปิ้งปลาน้ำคานเด้อพี่น้อง ข้อยแม่นไทเสีย ผักกับ มีหมากถั่วพูแด่ มีมะเขือแด่เนาะ เพราะว่าเอาใส่แล้วบ่พอหั้นนะ ข้อยเฮ็ดข้าวสวยกิน มา มากินนำพวกข้อย ของผัวข้อยก็แซ่บเติบ แต่ว่าหาบ่มีหมากเผ็ด อันนี้ของข้อยมีหมากเผ็ด มาเด้อ กินนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ โอเค ขอบใจหลายๆ เด้อ ผู้ใดว่าบ่ใส่ก็อย่างนั้นเนาะ ข้อยใส่หมากเผ็ดหน่วยหนึ่ง เพราะว่าหมากเผ็ดอันนั้นหั้นน่ะ หน่วยใหญ่ๆ หั้นน่ะพี่น้อง น่าแซ่บบ่ มาเด้อ กินนำพวกข้อยเด้อพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้อง ตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่ง สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินตำมะฮุ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยตำมะฮุ่งกินได้นี่นะ มา มา กับอันนั้น ปิ้งปลาน้ำคานพี่น้อง ข้อยปิ้งเอา ข้อยเฮ็ดข้าวสวยกิน มา มากินนำพวกข้อย ของผัวข้อยก็แซ่บเติบ แต่ว่าหาบ่มีหมากเผ็ด เจียงเงินเด้อ อันนี้ปิ้งปลาน้ำคานเด้อ อันนี้เด้อ เจียงเงินเด้อ อันนี้ปิ้งปลาน้ำคานเด้อ อันนี้เด้อ แซ่บ แซ่บพี่น้อง มะเขืออันนั้น ปิ้งปลา ปิ้งปลาน้ำคานเด้อพี่น้อง ข้อยแม่นไทเสีย น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง ปิ้งเอาได้นี่นะ ปิ้งสะท้าน อันนี้ตำมะฮุ่งผัวข้อย อันนี้นั่นผักกับ มีหมากถั่วสวนหลังบ้านเนาะ สวนไอ้เล่หลังบ้าน ผักกับ มีหมากถั่วพูแด่ มีมะเขือแด่เนาะ เพราะว่าเอาใส่แล้วบ่พอหั้นนะ อันนี้ก็ของข้อย ข้อยนี่ความเผ็ดบ่หาเว้าพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แล้วก็กับ
เบิ่งก็คลิกไลค์ให้เด้อ โอเค ขอบใจ โอเค บาย
แอบเข้าคนอยู่พุ้น ผักครับ มีมะเขือพูแด่ มีมะเขือแด่เนาะ เพราะว่าเอาใส่แล้วบ่พอหั้นนะ ว่าบ่ใส่ก็อย่างนั้นเนาะ ข้อยใส่มะเผ็ดหน่วยหนึ่ง เพราะว่ามะเผ็ดอันนั้นหั้นน่ะ หน่วยใหญ่ๆ หั้นน่ะพี่น้อง น่าแซ่บบ่ มาเด้อ กินนำพวกข้อยเด้อพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้อง ตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่ง มาเด้อ มาเด้อ กินนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กินข้าวสวยเนาะ ข้าวสวยเด้อพี่น้อง ข้อยเฮ็ดข้าวสวยกิน มา มากินนำพวกข้อย ของพวกข้อยก็แซ่บเติบ แต่ว่าหาบ่มีหมากเผ็ด แอบเข้าคนอยู่พุ้น มะเขือเปราะบ้านเฮาพี่น้องเนี่ย